สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง YoungTrips นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานเวทเฟสนะครับ เป็น Good Morning ครั้งที่ 4นะฮะ
เป็นกันนะครับ
แล้วก็มาเจอรถคันนี้นะครับ เป็นชนกลุ่มน้อยนะครับ GTV นะครับ GTV 300 ตัวไซโจเน่นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เจ้าของรถดีกว่าว่ามีแนวทางในการแต่งยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ใส่ของแต่งอะไรบ้างนะครับผมครับสวัสดีครับพี่
ครับผมครับสวัสดีครับก็เป็น
ครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อสบายครับเป็นเจ้าของ
โอเค
GTV คันนี้ครับผม
โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมให้พี่อธิบายของแต่งดีกว่าว่าพี่ใส่อะไรมาบ้างเริ่มจากล้อเลยก็ได้ครับ
ได้ครับก็เดี๋ยว เริ่มจากล้อกันนะครับล้อจะเป็นตัวมารุครับ
อ่าครับ
W223 ครับผม
อืม
ครับผมแล้วก็รัดด้วยยางไมตัสครับ MC34 ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรอะพี่
เป็นสีแบบบาวครับผมสีออกน้ำตาลครับ
บาวอ๋อ
ใช่ครับผม
ผมว่ามันดูหรูดีนะสีนี้
ใช่ใช่ครับมันดูเข้ากับรถดีครับเรียบๆดูไม่เด่นเกินไปแล้วก็ไม่จืดจนเกินไปครับ
ครับที่ครอบก็ของมารุ
ใช่ครับปิดดูมาดูจุกลมนะครับผม
จุกลมด้วย อย่างจุกลมตัวเล็กๆเนี่ยมันราคาเท่าไหร่
ตัวนี้มันติดมาเลยครับจากล้อเลยครับแต่ก็เขาแยกขายอยู่ก็ประมาณ
อ๋อ
3,000 ครับประมาณนี้ครับผม
อืมแล้วยางรุ่นอะไรนะพี่
ยางเป็นไมตัสครับ MC 34ครับ
อืมตัวนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ใช้ดีครับผมหนึบอยู่ครับ
มันออกแนวหนึบเลยใช่ไหมพี่
หนึบเลยครับผม
อืมโอเคครับไปชิ้นถัดไปได้เลยพี่
ครับ แล้วก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวหน้าครับ HD Cross ครับ แล้วก็จะมี
อืมของ HD
ดั้งหุ้มคาร์บอนมาครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นมือเบรกมารุครับ
อ๋อครับอันนี้แบบมันมีแบบยาวกับสั้นใช่ไหมพี่
มันจะเป็นอันนี้เป็นตัวใหม่ครับผมรุ่นใหม่จะเป็นตัวยาวแล้วครับ
อืมอืม
แล้วก็จะมีตุ้มปลายแฮนด์ของ Z ครับ
ครับอันนี้ก็มันก็จะมีสั้นกับยาวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับตัวยาวจะเป็นของ GTS ครับผมมันจะถ่วงน้ำหนักได้ดีกว่าครับ
อ๋อ แต่ว่าใส่สั้นก็ได้ใช่ไหมพี่
ใส่สั้นอาหน้าเขาจะแขว่งครับเพราะว่ารถเขาหนักครับ
อ๋อใส่ได้แต่ว่าไม่ควร
ไม่ควรครับผมไม่ควรครับแล้วก็จะมีเรือนไมล์10ครับ
ไม่ work เนาะ เรือนไม้ซิป
ครับผม
ตัวนี้รู้สึกว่าใส่กับ PX ได้
ใช่ใส่กับ PX แล้วก็พวกสปรินต์ได้ครับผม
ผมผมขอลองบิดกุญแจดูได้ไหมพี่
ใช้ด้วยกันได้เลยครับ ได้เลยครับ
อ๋อผมว่ามันดูสปอร์ตกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ใช่เขาเดิมๆมันจะดูคลาสสิกไปครับผม
<laughs> ครับ ตรงนี้มันแสดงอะไรได้บ้างอะพี่
แสดงจะเป็นพวกวัดรอบครับอุณหภูมิแล้วก็เวลาแล้วก็กิโลอะไรเงี้ยครับผมเรียกกิโลเป็นดิจิตอลครับ
อ๋อ อืม โอเคครับพี่
ครับ
ครับปิดก่อนก็ได้พี่ <laughs> เดี๋ยวแบตหมดถัดไป
ได้ครับ ต่อไปก็เป็นท่อกันนะครับท่อครับท่อจะเป็นตัวรีมัสครับผมออกสองทางครับ
เสียงโอเคไหมพี่
เสียงคันนี้จะเงียบเพราะว่าผมยังไม่ได้เอาจุกออก
อ๋อ
ครับผมเสียงก็เลยจะยังเงียบๆอยู่ครับ
แล้วการขับขี่มันเปลี่ยนแปลงจากรถเดิมไหมพี่
ก็คันนี้ก็ขับดีนะครับผมเร่งติดมือดีครับ
อ๋อมันรู้สึกว่าติดมือขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับผม
อืมเพราะท่อมันโล่งขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเสียงจะไม่ดังมากครับจะแค่จะเงียบเลยครับคันนี้
มันของอะไรนะพี่ครับพี่
เป็นน่าจะเป็นพวกแบรนด์อิตาลีครับผม
อืม
ใช่ครับ
ผมว่าเท่มาก <laughs> ออกสองท่อเลยไฟท้าย
ครับ ไฟท้ายเป็นของมิลิโอนี่ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นของ
ของอะไรครับพี่ อืม
HD Cross ครับ
ครับชุดเดียวกับข้างหน้าเลย
ใช่ครับผมครับแล้วก็จะมีตะแกรงหลังของซูเปอร์ครับ
ครับ อ๋อนี่ของซูเปอร์เนาะทรงซิ่ง
ใช่ครับ ทรงซิ่งครับ
เคยบรรทุกอะไรบ้างพี่ตรงนี้
ยังไม่เคยบรรทุกอะไรเลยครับ
อ๋อ แบบติดให้ทรงมันเท่ขึ้นนะพี่นะ
ใช่ให้ดูเท่ขึ้นครับ
รถผมอะเคยถอดมันดูแปลกๆมันโล่งไป
อ๋อครับผมใช่ใช่ใส่ทรงนี้ก็ดูสวยหน่อยครับเข้ากับรถครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ด้านหลังก็จะเป็นปั๊มหลังครับของยี่ห้อฟันโดครับ
ฟันโด
ใช่ครับจะเป็นแบรนด์ของไต้หวันครับผมแล้วก็เขาจะตรงรุ่นของ GTS เลยไม่ต้องซื้อขาแปลงครับ
โลโก้มันเป็นยังไงพี่
โลโก้จะเป็นตัว F นะครับผมจะเป็นทรงนี้เลยครับประมาณนี้เลยครับใช่ครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
อาจารย์เบรกหลังจะเป็นของกัฟเฟิลครับ
อืม
ครับผม
เป็นลายหยักๆแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับเดิมๆเนี่ยตัวนี้มันโอเคขึ้นเยอะไหมพี่
ก็เบรกก็เหมือนจะ feel เดิมนะครับผมแต่แค่ว่ามันเราไป
อืม
save เรื่องพวกขานะครับเราไม่ต้องไปซื้อขาให้เสียตังค์เพิ่ม
อืมครับครับ
แล้วก็มันใช้พวกสายเดิมได้เลย
อ๋อ
ครับ
เหมือนตรงรุ่นของเครื่อง
ตรงรุ่น GTS เลยครับผม
HPE เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วฝาครอบนี่คาร์บอนแท้เลย
ฝาครอบเป็นงานหุ้มคาร์บอนครับผมคาร์บอนแท้ครับ
อ๋อไม่ใช่ฟิล์มลอยน้ำนะพี่เนาะอืม
ไม่ใช่ฟิล์มครับผมครับจะเป็นหุ้มแล้วก็เคลือบด้านมาครับ
เคลือบด้าน
ใช่ครับ
ผมว่าเคลือบด้านมันก็ดูแปลกใหม่ดีนะพี่
ใช่ใช่ครับคนทำกันน้อยครับ
อืม
ครับผม
โอเคครับผม ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูชุดหน้าดีกว่า
ครับ
ชุดหน้าใส่อะไรบ้างพี่
ชุดหน้าก็ตัวปั๊มเบรกก็จะเป็นฟันโดเหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับเหมือนด้านหลังครับผมแล้วก็จะมีโช้คเป็น BGM ครับ BGM
BGM
ใช่ครับ
BGM นี่มันของประเทศอะไรนะพี่
เคยนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะพวกกับทางยุโรปเหมือนกันนะครับ
อืมมันมี sub tank ด้วย
ครับผม มี sub tank ด้วยครับผม
อืม
จะเป็นตรงรุ่น GTS ครับ
ปรับอะไรได้บ้างอะพี่
อาจจะปรับได้ประมาณ3จุดครับผมตัวนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ด้านบนก็ปรับได้ครับ
อ๋อแล้ว feeling เป็นไงบ้างครับ
ขับดีหนึบครับผมอยู่เลยครับ
กับรถเดิมนี่คือคนละเรื่องเลย
คนละเรื่องเลยครับผมอันนี้จะดูมั่นใจกว่าครับ
อ๋อ อืมแล้วข้างหลังอะพี่
ข้างหลังนะครับอ๋อข้างหลังยังโช้คเดิมอยู่ครับ
อ๋อข้างหลังยังเดิมอยู่
ใช่ครับผมเพราะว่ามัน GTS ใส่แล้วไม่ค่อยเห็นครับก็จะใส่แค่หน้าพอครับ
อ่าจริงจริงไม่เห็นโช้คเลยนะ
ใช่ไม่เห็นเลยครับ
<laughs> แล้วก็ตัวครอบขาเนี่ยครับพี่
ครอบขาเป็นของ HD Cross ครับ
อืม HD Cross อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าซีโร่
D Cross ครับผม ของซีโร่ซีโร่ครับผม ใช่ครับส่วนจานเบรกน่าจะเป็นของมาลอซี่ครับ
มาลอซี่เลย
ใช่ครับ
ไอตัวเนี้ยครับพี่ใช้ wrap สติกเกอร์หรือทำสี
เป็นเปลี่ยนคิ้วของซิปมาครับ
อ๋ออันนี้ของซิปเลยเหรออืม
ใช่ตรงรุ่นเลยครับผมสีดำมาเลยครับ
แล้วตรงพักเท้าครับ
ของเขาเป็นpowder coat ดำมาครับ
อ๋อผมขอลองกางดูได้ไหมพี่
ได้เลยครับผม
อ๋อคือทำยันขาตรงนี้เลย
ใช่ใช่ครับทำดำหมดเลยครับ
อืมอันเนี้ยผมอยากลองเปลี่ยนดูบ้าง
ครับมันก็จะดูเข้ากับรถดีครับผม
อยากลอง ครับ
เพราะตัว GTV ตัวนี้มันจะมีสีเดียวครับรุ่นนี้
ครับ
มันก็ควรจะแล้วแต่คนชอบว่าแต่งแนวไหนครับอันนี้ก็จะเก็บคุมดำไปเลย
อืม แต่ผมมองว่ามันเป็นการคุมโทนที่แบบดีอ่ะ <laughs> คันเนี้ย
ครับ
คือของพี่นี่คือพยายามสไตล์ให้มันดำอย่างเดียวเลย
เอาเก็บดำไปครับผม
แต่ละชิ้นก็พยายามคุมสีดำให้หมดนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีแผนทำอะไรเพิ่มมาพี่คันนี้
คันนี้น่าจะจบแล้วครับพอดีว่ามีรถหลายคันครับ
อ๋อ
ก็เลยจะแต่งคันละนิดคันละหน่อยพอครับ
เป็นเวสป้าเหมือนกัน
เป็นเวสป้าเหมือนกันครับผมจะมีเป็นเกียร์มือ4คันครับ
อ๋อ
แล้วก็มีเป็นสปรินต์ตัวนิว1คัน
อืม
ใช่ครับแล้วก็มี LV คันหนึ่งครับ
LXV อ๋อ
จะเป็นรุ่นไฟแยกกับเป็นรุ่น body เล็กครับ
ครับ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นพี่น้องกับ GTV เลย
เป็น GTV ใช่ครับผม
เป็นแบบแปลกๆนิดนึง ตัวนั้นก็ limited ไหมครับ
เลิกผลิตไปแล้วครับผม
LXV
เลิกผลิตไปแล้วครับ
ตัวเนี้ยสรุปแล้วมัน run เลขถึงเท่าไหร่พอทราบไหมฮะ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับแต่ของผมเลขประมาณ 5,800 แล้วครับ
ของผมเนี่ยไป 14,000 แล้วอะ
โอ้โหอันนี้น่าจะมีเยอะอยู่ครับ
<laughs> ตอนแรกออกมา limited ผมนึกว่าแค่ 5,000 คันอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม ครับ
อันนี้แผนทำเพิ่มก็ไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วครับผมครับอาจจะเปลี่ยนไฟหน้าหน่อยครับเพราะว่าไฟหน้ามันยังดูธรรมดาอยู่ครับ
อ๋อ
อาจจะเปลี่ยนไปพวกโคมไฟโปรเจคเตอร์ครับ
อืม
ครับผม
อันนี้ของพี่ไฟขาดไปยังของผมขาดไปแล้วรอบนึง
ยังไม่ขาดครับเพราะว่าเปลี่ยนตั้งแต่แรกครับเปลี่ยนเป็นหลอดไอ
อ๋อ
LED เลยครับ
เริ่มแรกคือเปลี่ยนเป็น LED เลย
ใช่ครับผม
แล้วผมสอบถามหน่อยอย่างเราเปลี่ยนล้อพวกเนี้ยมันถือว่าเบากว่าของเดิม
เบากว่าเดิมครับ
feeling มันเปลี่ยนไหมพี่
feeling ผมว่าก็เบาไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ครับ
เราไม่ค่อยรู้สึกเนาะ
ใช่ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ที่แน่นอนคือความสวย
ความสวยครับผมสวยขึ้นครับ
<laughs> สวยขึ้นแน่นอนนะฮะ อยู่ในสไตล์แบบดูดุๆหน่อย
ครับ
นะครับ เน้นโทน ของสีดำนะครับ แล้วก็ มีล้อสีน้ำตาลนะครับ ใช่ไหมพี่มันออกโทนน้ำตาลเนาะ
ใช่สีน้ำตาลไหมครับออกสีน้ำตาลไหมครับ
สวยอะ ถ้ามีไอ้ตรงเนี้ยพี่ ผมเคยเห็นเขาเปลี่ยนอะถ้าเพิ่มมาอีกชิ้นนึงสวยเลย
อ๋อเปลี่ยนดุมใช่ไหมครับดุมผมตอนแรกใส่มาแล้วครับแต่ว่าความเร็วมันไม่ขึ้นเพราะว่า
ใช่ อืม
GTV มันเป็นปั่นด้วยเฟือง
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยเพิ่งถอดไปครับตอนแรกใส่มาเรียบร้อยแล้วเป็นดุมใส่ดุมมารุด้วยครับ
อืม อ๋อ ตัวไมค์มันยังใช้สายไมค์อยู่นะพี่อืม
ใช่ยังใช้ใส่มาอยู่ครับมันก็เลยต้องใส่ดุมเดิมครับเพื่อได้ให้ใช้งานได้
แต่ ถ้ารุ่นอื่นมันจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วเนาะ
ใช่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์หมดแล้วครับ
อืม โอเคครับพี่ ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะพี่ <laughs> ที่ให้ความรู้ของ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
GTV นะครับ ก็คันนี้ก็เฟี้ยวมากนะฮะ
Want this to last. Said you wanted honest. I'm giving you my hand. I'm dropping you text now. You said you want me when it's that. Being with you just feels right. You said we could meet it when it's that. Yeah. Slow down. Sun is about to go down. So what you doing tonight? It's everything I can't think of.